สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่กับผมวานะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องนักสำรวจดันเจียนจะเป็น EP ที่ 89 แล้วนะครับมีชื่อตอนว่าเสียงคำรามสีชาดตอนที่ 1คือมันเป็นเขาคนใหม่มาแล้ว ในวินาทีที่ฉันเริ่มการสำรวจชั้นที่ 36 ฉันก็ได้ใจเย็นลงจากเสียงกระซิบที่ได้ยินทางเดินมันกว้างมากกว่าปกติและผนังต่างก็มีแม้แต่หน้าต่างให้ฉันได้มอง เห็นด้านนอกดันเจียน นี่มันเป็นครั้งแรกที่มีหน้าต่างอยู่ในดันเจียน นอกจากนี้นอกหน้าต่างมันยังเป็นท้องฟ้าสีม่วงดำและดวงจันทร์สีม่วงฉันได้ไปสัมผัสดูที่หน้าต่างด้วยความสงสัยอยากรู้เกี่ยวกับภายนอกดันเจียนแต่แล้วฉันก็ตระหนักได้ว่าฉันไม่สามารถจะทำลายหน้าต่างได้ด้วยพลังในตอนนี้ ไม่ว่าฉันจะทำยังไงก็ตาม สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเสียงที่ฉันได้ยิน ฉันได้มองไปรอบๆอีกครั้งหนึ่งฉันเห็นบางสิ่งบางอย่างที่จางๆสะท้อนอยู่ในหน้าต่างฉันได้ปิดตาลงและพยายามตรวจหาตำแหน่งในบริเวณใกล้เคียงนี้ แต่แล้วฉันกลับไม่รู้สึกถึงอะไรเลย มันเกือบจะเหมือนกับในเวลาที่ฉันขึ้นไปในชั้นที่ 6 ข้อแตกต่างกันก็คือในตอนนี้ฉันนั้นไม่เห็นอะไรเลย อย่างไรก็ตามฉันได้เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้แล้ว ไพก้า คลื่นสายฟ้า ไพก้าได้ปล่อยคลื่นออกมาจากพัดของเธอและคลื่นรัศมีสีทองนั้นได้กระจายออกไปทั่วทุกทิศทางในฐานะที่ฉันพัฒนาขึ้นมาในฐานะผู้ใช้ธาตุพลังของไพก้าก็ยังพัฒนาขึ้นมาเช่นกัน เมื่อไพก้าใช้ทักษะของเธอสภาพแวดล้อมก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไป ภูตธาตุ มันเป็นภูตธาตุที่แข็งแกร่งกว่าที่เราคิดฉันได้เปิดตาขึ้นและถือหน้าไม้กระดูกเงินเอาไว้ด้วยการโจมตีวงกว้างของไพก้าทำให้ monster ที่ซ่อนตัวอยู่ปรากฏออกมาพวกมันมีสีซีดขาวฉันค่อนข้างจะพอรู้ว่าพวกมันคืออะไรมันเป็นสิ่งที่ อยู่เหนือกว่า monster ที่อยู่ในชั้นที่6ถึง10แต่ว่ามันยังเป็นวิญญาณร้ายเหมือนกัน พวกมันเหล่านี้คือผีพวกมันยังเป็น monster ประเภท undead อีกด้วย ริยูเข้ามาในหน้าไม้ของฉันโอเค โดยไม่ลังเล ริยูได้เข้ามาในหน้าไม้ของฉันและครู่หนึ่งหน้าไม้ของฉันก็ได้เปล่งแสงสีน้ำเงินเข้มออกมา ฉันได้เริ่มที่จะยิงมันออกไปแม้ว่าทักษะเชี่ยวชาญหน้าไม้ของฉันจะเป็นเพียงแค่ระดับต่ำแต่ด้วยการเสริมจากสปิริตออร่าระดับกลางลูกศรเหล่านี้จึงมีพลังที่น่าเกรงกลัว อีเขากำลังยิงพวกเราโจมตีโจมตีเขาไปเลยอย่าปล่อยให้เขายิงได้เหล่าผีได้สร้างลูกบอลสีขาวจางขึ้นในมือและโยนมันออกมาฉันได้สันนิษฐานว่าพวกมันเป็นเวอร์ชันที่แข็งแกร่งขึ้นจากลูกศรพลังของวิญญาณร้ายในชั้นที่ 9 อย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามไพก้าไม่ได้ปล่อยให้มันโจมตีได้อย่างอิสระ พัดในมือของเธอได้สั่นขึ้นและเริ่มปล่อยคลื่นสายฟ้าออกมาอีกครั้งหนึ่งโดยการยิงศรสายฟ้าออกมาเพียงแค่โดนศรนั่นเหล่าผีก็ได้รับความเสียหายและหยุดไป โดยไม่ยอมเสียโอกาสนี้ ฉันได้ยิงลูกศรออกไปตามลำดับและจัดการล้มผีที่ได้รับผลกระทบจากสายฟ้าของไพก้า อย่างที่ฉันรู้สึกเสมอ ไพก้าและอาริยูมีพลังที่เข้ากับคนอื่นๆได้ดี เมื่อฉันใช้การโจมตี จำนวนความเสียหายที่ฉันสร้างขึ้นจะเพิ่มขึ้นไปด้วย เหล่าผีได้รีบวิ่งหลบหนีกันไปรอบๆ เมื่อลูกศรไปถึงพวกมัน แต่มันก็ได้กลายเป็นอัมพาตไปหลังจากที่โดนคลื่นสายฟ้าของไบก้าที่ปล่อยออกมาเป็นระยะระยะ เมื่อพวกมันเป็นอัมพาต ฉันก็จะยิงเจาะทะลุหน้าผากของพวกมันไปด้วยพลังที่เสริมมาจากลียู หนึ่งการโจมตีก็เพียงพอแล้วที่จะจัดการกับพวกมันโดยส่วนใหญ่ และการโจมตีที่2ก็จะทำให้พวกมันตายอย่างแน่นอน เมื่อฉันฆ่าพวกมันได้อย่างง่ายๆ แม้ว่าในปากจะกิน mana potion อยู่ตลอดเวลาก็เถอะ เหล่าวิญญาณก็ดูเหมือนว่าจะรู้สึกถึงความแข็งแกร่งและความร้ายแรงของสถานการณ์ ถึงเราวิ่งมันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ชายคนนั้นฆ่าเรา โจมตีเขาพร้อมกันเลย หนึ่งคนเสียสละเพื่อส่วนที่เหลือ ผีได้เริ่มที่จะพุ่งเข้ามาฉันจากทุกทิศทาง โดยที่ฉันไม่จำเป็นจะต้องใช้ทักษะยั่วยุเลย พวกมันได้รวมตัวกันเข้ามาด้วยจำนวนที่มากอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันได้สั่งให้ไพก้าปล่อยคลื่นสายฟ้าออกมา และยิงไปข้างหน้า ฉันเล็งไปที่หน้าผากของผีที่อยู่ด้านหน้าและตะโกนขึ้น แล้วฉากก็ตัดไป พี่คะ ทำไมถึงนอนอยู่บนโซฟาล่ะ ในขณะที่ฉันกำลังหลับอยู่บนโซฟา ฉันก็ได้ตื่นขึ้นมาโดยธรรมชาติจากเสียงของนางฟ้า ยุย ได้อยู่ในชุดนักเรียนของเธอและแบกกระเป๋าอยู่ มันดูเหมือนว่าเธอเพิ่งจะกลับมาจากโรงเรียน วันนี้มันเป็นวันที่ 23 ธันวาแล้ว แม้อย่างนั้นมหาวิทยาลัยของฉัน ก็มาถึงช่วงพักหน้าหนาว หลังจากที่สอบ final ยุยยังคงอยู่ในชั้นมัธยมและต้องไปโรงเรียนจนกว่าจะถึงสิ้นเดือนนี้ พี่อยู่ในดันเจี้ยนจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ พี่มีปัญหานิดหน่อย ฉันต้องการที่จะก้าวขึ้นไปบนชั้นที่ 40 แต่ว่าแม้จะผ่านไป 10 ชั่วโมงแล้วก็ตาม ฉันก็ยังอยู่ที่ชั้น 37 เท่านั้น จำนวนของมันก็เรื่องหนึ่ง แต่ความยากจริงๆก็คือการโจมตีปกติที่ไม่สามารถจะทำร้ายพวกมันได้ แม้ว่าทักษะเชี่ยวชาญหน้าไม้ของฉันจะเพิ่มขึ้นมากก็เถอะ ที่สำคัญที่สุดเมื่อเทียบกับอดีต ทางเดินที่เดินมันยาว มันเป็นจุดที่ทำให้ฉันต้องกัดฟันแน่น เมื่อใช้ทักษะวิ่งโดยที่ไม่พักในขณะที่ใช้พลังเวทธาตุและหน้าไม้ของฉันไปด้วย แต่ว่ามันก็ใช้เวลากว่า 10 ชั่วโมงในการผ่านชั้นที่36 ถ้าฉันยังช้าแบบนี้ ฉันจะตามนักสำรวจคนอื่นได้อย่างไรกัน ฉันได้แต่กัดฟันแน่นเท่านั้น แต่พี่คะ ถ้าพี่จะหลับพี่ก็ควรไปนอนบนเตียงนะ ไม่เช่นนั้นพี่จะหนาวนะ ด้วยคำถามของยุ้ยมันทำให้ฉันต้องตรวจสอบเวลา มันเป็นเวลาบ่าย 4 โมงเย็นแล้ว มันถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปแล้ว จำในสิ่งที่พี่บอกพ่อแม่และยุ้ยได้ไหม ที่ว่าพี่จะไปนอกประเทศเกาหลีสัก 2-3 วันเพื่อช่วยเหลือเพื่อนนะมันเกิดไปถึงเวลาแล้วที่จะต้องไป ดังนั้นพี่แค่จะงีบหลับสักเดี๋ยวเท่านั้นเอง อ๋อใช่แล้ว มันไม่ได้อันตรายจริงๆนะพี่ แน่นอนไม่เลย พี่จะกลับมาในทันที ถ้าได้รับอันตรายดังนั้นไม่ต้องกังวล เมื่อเห็นยุยคิ้วขมวด ฉันก็ได้ลูบหัวของเธอและลุกขึ้น หลังจากให้สัญญากับยุยแล้วฉันก็ได้สวมใส่ชุดกันหนาวเพื่อป้องกันความเย็น และเก็บหน้ากากเอาไว้ในช่องเก็บของ ด้วยแบบนี้ฉันจึงพร้อมแล้ว <laughs> การซ่อนตัวของฉันมันค่อนข้าง จะเจ็บปวดนะ ในคราวนี้ฉันจะไปอังกฤษไม่ใช่ในฐานะยอนฮวาวู แต่เป็นฐานะอัศวินสายฟ้า ดังนั้นฉันจะต้องทำให้รูปลักษณ์ของตัวเองแตกต่างไปจากยอนฮวาวู ด้วยการใช้เลนส์แห่งความลับ ในตอนที่ฉันเป็นยอนฮวาวู ผมของฉันมันจะเป็นสีเทาๆ แต่ในตอนนี้ฉันได้ทำให้ผมของฉันเป็นสีบรอนซ์เงิน เพื่อที่ทำให้แน่ใจว่าฉันจะไม่ถูกนำไปเปรียบเทียบกับยอนฮวาวู ฉันก็ยังทำให้ร่างกายของฉันดูเหมือนกับตัวจริงของฉันอีกด้วย ตาของฉันซึ่งสามารถมองเห็นได้ผ่านหน้ากากเป็นสีแดง เมื่อฉันได้มองไปในกระจก ตัวตนที่3นี้มันไม่ใช่ทั้งคังชินหรือยอนฮาวาวู ตัวตนในกระจกนี้มันเป็นคนที่สวมหน้ากาก ช่างน่าสงสัยเหลือเกิน สมบูรณ์แบบ ฉันอาจจะต้องใช้โอกาสนี้ในการบอกชื่อจริงของฉันกับฮาวายา เธอคิดว่าฉันเป็นเพื่อนจริงๆของเธอ และเธอก็จะต้องรู้ว่าฉันได้โกหกเธอในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เมื่อเห็นรูปลักษณ์ของฉัน เพราะว่าเธอเป็นคนฉลาด เธออาจจะรู้ด้วยซ้ำว่ารูปลักษณ์ที่เจอกันในครั้งแรกของฉันก็ไม่ใช่ความจริง แล้วพ่อล่ะ พ่อไม่ได้ไปกับพี่เหรอ พ่อบอกว่าพ่อจะเลิกเป็นอัศวินดำนะ นอกจากนี้แม้พ่อ ยังบอกกับฉันว่าพ่อจะต้องผ่านชั้นที่ 45 ให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ ฉันแน่ใจ 100% เลยว่าพ่อจะไม่สามารถทำได้ แต่ฉันก็ทำได้เพียงแค่อวยพรให้พ่อโชคดี และ ยอมทำอย่างอื่นเท่านั้น ฉันกังวลว่าถ้าพี่น่ะแข็งแกร่ง ยุ้ยก็เห็นแล้วในทีวีนี่ แล้วถ้างั้นใครเป็นเพื่อนของพี่กันล่ะ พี่คะ ดวงตาของยุ้ยได้แหลมคมขึ้น ดูเหมือนว่ายุ้ยจะวางแผนที่จะถามเรื่องนี้มาแต่แรกแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันได้พยายามยิ้มและตอบกลับไป เพื่อนของพี่เป็นชาวอังกฤษและพี่กำลังจะไปอังกฤษ ว้าว พี่ได้พบกับชาวอังกฤษได้ยังไงกัน น้องรู้ไหมคนนั้นเป็นลูกครึ่งเกาหลีด้วยนะ พวกเราได้พบกันในเกาหลี และคนนั้นก็เป็นผู้ใช้พลัง พี่คะ คนคนนั้นเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ ฮะ นี่เธอรู้ได้ยังไงกัน มันไม่น่าจะมีคำใบ้นี่ อันนี้พระเอกพูดคนเดียวนะครับ พี่ไม่จำเป็นจะต้องซ่อนมันเลยนี่ ข้อแตกต่างกันก็คือเพื่อนของพี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย <laughs> ฮ่าฮ่า น้องพูดถูกแล้ว เธอเป็นผู้หญิง เฮ้หนูรู้อยู่แล้ว แปลกๆ ฉันไม่เคยรู้สึกหนาวเลยตั้งแต่ที่ทำสัญญากับรยู แต่ทำไมร่างกายของฉันถึงกับสั่นกัน มี monster ที่ควบคุมความเย็นอยู่ใกล้ๆอย่างนั้นเหรอ เมื่อฉันยืดตัวและเพิ่มระดับการป้องกันไปจนถึงขีดสุด ยุยก็ได้ส่งการโจมตีที่น่าแปลกใจออกมา พี่คะ พี่คะ ที่ที่พี่จะไปก็คือทะเลทรายวินเดอร์แมร์ที่อังกฤษใช่ไหม ฮะ เธอรู้ได้ไงกันเนี่ย น้องรู้ได้ไงกัน <laughs> ทั้งหมดนี้ได้มีการพูดถึงในข่าวตอนเช้า ดันเจียนที่ปรากฏขึ้นในสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่งดงาม และระดับ SS ฮาวายามัตติฟอร์ดผู้ที่ถูกเรียกกลับไปที่ประเทศในระหว่างอยู่ที่เกาหลี อ๋อ พี่เข้าใจแล้ว เธอเป็นเพื่อนของพี่สินะ น้องสาวของฉันฉลาดกว่าฉันมากนัก แม้ว่าค่าสติปัญญาของฉันจะมีมากกว่า 40 แล้วในตอนนี้ เมื่อไหร่กันที่พี่กลายเป็นคน friendly แบบนี้ กับคนที่แข็งแกร่งมากๆ ยุยเดี๋ยวพี่จะไปช้านะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายมันในภายหลังนะ ยุยเป็นเด็กดีดังนั้น พี่จะไว้ใจว่าน้องจะอยู่บ้านโดยที่ไม่ก่อปัญหานะ ฮะ พี่ฮะ โอเค เดี๋ยวพี่ต้องซื้อของขวัญกลับมาให้น้องแน่ๆ ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นอย่าลืมโทรหา พี่เข้าใจไหม โอเคนะ พี่นี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะ หนูต้องการจะได้ยินคำตอบจากพี่ พวกเราพบกันผ่านการทำงานและเป็นเพื่อนกัน พี่จะอธิบายให้มันดีกว่านี้หลังจาก เรียนอย่างหนัก โอเคนะยุย โอเค ยุยได้ทำแก้มป่องกับคำตอบของฉัน มันเป็นเวลานานแล้วที่น้องสาวที่น่ารักของฉันได้แสดงท่าทางไม่พอใจออกมา และฉันก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ในตอนนี้เมื่อฉันคิดดู เธอจะแสดงอาการตอบสนองแบบนี้ ก็ต่อเมื่อฉันได้เจอกับผู้หญิงคนอื่น เหมือนกับในตอนที่เยอึน เธออิจฉาที่อาจจะมีผู้หญิงขโมยพี่ชายไปจากเธออย่างนั้นเหรอ ไม่สิ ฉันรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่านั่นเป็นสิ่งที่ฉันอยากจะคิด ฉันได้ลูบผมของเธออยู่พักหนึ่ง และออกจากบ้านมุ่งหน้าไปสู่สถานที่ที่นัดพบ ผมสีเงินในตาสีแดงและหน้ากาก เมื่อฉันได้มาถึงสถานที่นัดพบมันก็มีรถลีมูซีนจอดรอฉันอยู่แล้ว คุณมัตติฟอร์ดส่งผมมาที่นี่ ขอโทษที่รบกวนนะ ฮาวายาเป็นหนึ่งใน7คนที่มีความสำคัญมากกับโลกใบนี้ เพียงแค่พูดออกมาทุกๆประเทศพร้อมที่จะประเคนในสิ่งที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรถเรือเครื่องบิน เธออาจจะพูดได้เลยว่า เป็นคนที่มีอำนาจมากคนหนึ่ง แน่นอนว่าความรับผิดชอบของเธอก็มากพอๆกัน นอกจากนี้ที่อังกฤษยังพยายามที่จะตอบสนองในคำขอของเธอ เพื่อที่จะตัดสัมพันธ์กับเกาหลีให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ว่าความต้องการของเธอจะไร้เหตุผลมากแค่ไหน แต่พวกเขาจะตอบสนองต่อความต้องการนั้นของเธอ โดยไม่เอ่ยขัดใดๆ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงได้ไปถึงสนามบินโดยรถลีมูซีน คนขับไม่ได้พูดอะไรเลย และฉันก็เช่นกัน มันเป็นเหมือนกับว่าฉันจะต้องนั่งรอเครื่องบินส่วนตัว หลังจากที่ฉันได้ขึ้นไป ฉันก็ถอนหายใจออกมา นี่มันเป็นเครื่องบินที่กำลังเดินทางตรงไปสู่สนามบินของอังกฤษ พวกเราจะออกเดินทางในเวลา 5:10 น.หลังจากนั้น 10 นาทีเครื่องบินก็จะขึ้นสู่น่านฟ้า หลังจากเกิดเหตุการณ์ดวงจันทร์แฝดผู้คนต่างก็หมดหวังที่จะจัดการมอนสเตอร์จากพื้นดิน มหาสมุทรและท้องฟ้า เพื่อที่จะรักษาเส้นทางสำหรับเครื่องบินรถเรือเอาไว้ ในมหาสมุทรนั้นเต็มไปด้วยมอนสเตอร์ขนาดมหึมาจำนวนมาก ทั้งทรงพลังจึงทำให้การเดินทางด้านนี้ต้องยอมแพ้ไป แต่ว่ามนุษย์กลับสามารถบินขึ้นไปสู่ท้องฟ้าได้ค่อนข้างง่าย พวกเราได้ค้นพบกลิ่นที่กันมอนสเตอร์ประเภทบิน และได้คิดค้นพัฒนาเทคโนโลยีกระจายสารไปในอากาศเพื่อป้องกัน ไม่ให้มันสลายตัวไปในช่วงเวลาที่กำหนด มันจึงทำให้การเดินทางโดยเครื่องบินยังคงปลอดภัยอยู่ แน่นอนว่ากลิ่นนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกับมอนสเตอร์ประเภทบินทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังคงเป็นผลงานที่น่าทึ่ง มันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของภูมิปัญญามนุษย์ที่สามารถเอาชนะมอนสเตอร์ได้ เราจะถึงสนามบินในเวลา 01:20 น.ตามเวลาลอนดอน หลังจากนั้นจะมีรถลีมูซีนจอดอยู่ที่สนามบิน เพื่อส่งคุณไปถึงทะเลสาบวินเดอร์แมร์ในอีก 4 ชั่วโมง การบินในอดีตจะต้องใช้เวลาถึง 12 ชั่วโมง แต่ว่าในตอนนี้มันใช้เวลาเพียงแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้น มันเป็นการพัฒนาที่ยอดเยี่ยม แน่นอนว่านี่ก็เป็นผลงานมาจากพลังงานที่ได้รับมาจากหินบลูสโตน ซากศพของมอนสเตอร์ก็ยังถูกนำมาใช้ในการสร้างชิ้นส่วน เครื่องบินเรือรถไฟอีกด้วย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใน1ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ดวงจันทร์แฝด ความสามารถในการปรับตัวของมนุษยชาตินี่มันยอดเยี่ยมจริงๆ ทุกๆครั้งที่ฉันคิดแบบนี้มันทำให้ฉันอดคิดถึงมนุษย์ในโลกอื่นไม่ได้ แม้ว่าพวกเขาจะมีอารยธรรมที่แตกต่างออกไป แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นมนุษย์ อะไรกันที่ทำให้พวกเขาต้องสูญพันธุ์ อะไรที่ผลักดันให้พวกเขาจนมุม ไม่ว่าฉันจะคิดยังไงฉันก็ไม่สามารถจะหาคำตอบได้ พวกเราจะเริ่มออกตัวในเร็วๆนี้ กัปตันเรือได้ประกาศออกมา ฉันได้พิงตัวไปกับที่นั่งโดยสาร แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วฉันจะไม่ง่วงนอน แต่เพราะว่าการต่อสู้กับดูลฮานและไปเคลียร์ชั้นที่36 โดยที่ไม่หยุดพัก มันได้สร้างภาระให้กับร่างกายของฉัน แม้ว่าการนั่งอยู่ที่นี่ และไม่ได้ทำอะไรเลย มันได้ทำให้ฉันรู้สึกคัน แต่ว่ามันก็ไม่มีทางเลือกอื่นใด เพราะแบบนี้มันจึงมีเวลาให้ฉันพักผ่อนได้มากขึ้น ลองจินตนาการว่าฉันกำลังจะไปถึงลอนดอนเมื่อฉันลืมตาขึ้นมาดูสิ ฉันได้ปิดตาลงไป พื้นที่ดันเจี้ยนระดับ A ฉันกำลังจะไปหาแล้ว จบตอน